ชัดเจน หนุ่มกรรชัย พูดแล้วเหตุผลไม่เชิญฝั่งลุงพลมาออกโหนกระแส จากกรณีวันที่ 20 ธันวาคม 66 ชี้ชะตาคดี น้องชมพู่ ลุงพลป้าแตนโดยศาลจังหวัดมุกดาหารนัดฟังคำพิพากษาคดี น้องชมพู่ ภายหลังจากที่ทางศาลเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาจากกำหนดการเดิมเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ออกไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งมีจำเลยจำนวน2รายได้แก่ลุงพลนายชัยพลและป้าแตนนางสาวสมพร โดยศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาว่าลุงพลจำเลยที่1มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 317 วรรคแรกฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปีและฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาปราศจากเหตุอันควร จำคุก 10 ปี รวม2ข้อหา ศาลสั่งจำคุกลุงพลรวม 20 ปี ส่วนป้าแตนยกฟ้องแต่ศาลสั่งให้จำเลยทั้งสองคนต้องชำระค่าสินไหมทดแทน ก่อนลุงพลได้ประกันตัวภายหลังและหนึ่งในรายการที่ติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่อง คือโหนกระแส ซึ่งมีการเชิญแขกรับเชิญที่เกี่ยวกับคดีดังกล่าวออกมามายแต่ก็มีข้อสงสัยว่า ทำไมไม่เชิญฝั่งลุงพลมาออกรายการ งานนี้หนุ่มกรรชัยได้ตอบชัดๆว่าตนนั้นเป็นพยานในคดีนี้ด้วย กลัวจะไม่เหมาะสมหากเชิญมาร่วมรายการ